บาทหลวงศักดิ์ชัย คืนวันสุดท้ายของการปฏิบัติ ท่านพระครูอนุญาตให้บาทหลวงศักดิ์ชัยมาสอบอารมณ์ที่กุฏิของท่าน บาทหลวงผู้นี้ปฏิบัติได้ก้าวหน้ากว่าบุคคลอื่นๆ จึงต้องแยกมาสอบอารมณ์ให้เขาเป็นพิเศษ เป็นอย่างไรบ้าง พองยุบชัดเจนดีไหม ท่านป้อนคำถาม ชัดเจนดีมากครับหลวงพ่อ ผมจับพองยุบได้ตลอดเวลาที่นั่ง บาทหลวงตอบ ถ้าเช่นนั้นลองบอกอาตมามาสิ พองหนอกับยุบหนอเป็นอันเดียวกัน หรือว่าคนละอัน คนละอันครับ ทำไมถึงเป็นคนละอัน เพราะทั้งพองหนอยุบหนอ ต่างก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปครับ แล้วพองหนอแรกกับพองหนอหลัง เป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอัน เป็นคนละอันครับ เพราะพองหนอแรกเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป พองหนอหลังก็เช่นกัน ภาษาบาลี เรียกการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปว่า อุปทาทิติพังคะครับ บาทหลวงเคยเรียนบาลีมาหรือ ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจที่เขารู้ภาษาบาลี ไม่เคยครับ มันผุดขึ้นมาเองในนิมิต และผมก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง และจำขึ้นใจ มันแปลกมากครับ หลวงพ่อ นั่นเขาเรียกว่าปัจจัตตัง คือเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนอันเป็นคุณสมบัติของธรรมะ พระพุทธศาสนาถือธรรมะเป็นใหญ่ ธรรมะก็คือความจริงของธรรมชาติ การที่เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพุทธะซึ่งแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เพราะพระองค์ทรงค้นพบธรรมะ ทรงเป็นผู้ที่มีปัญญาหยั่งรู้ถึงตัวธรรมะ ซึ่งเป็นความจริงของธรรมชาติ พระพุทธศาสนาสอนว่า มนุษย์สามารถกลายเป็นพุทธะได้ด้วยการพัฒนา คือพัฒนาตนตามธรรมะ ตามกฎของความเป็นจริง กระทั่งสามารถหยั่งรู้ธรรมะได้ กระบวนการพัฒนาตนก็คือการปฏิบัติธรรม ดังที่บาทหลวงกำลังปฏิบัติอยู่นี้ เอาละอาตมาจะขอถามต่อไปอีกว่า ขณะที่นั่งภาวนา เรากำหนดสติดูลมหายใจที่ท้องว่า พองหนอ พองกับหนอ ยาวสั้นเท่ากันหรือไม่ และเวลาที่กำหนดว่า ยุบหนอ คำว่ายุบกับหนอ ยาวสั้นเท่ากันหรือไม่ บาทหลวงตอบโดยไม่เสียเวลาคิดว่า ไม่เท่าครับหลวงพ่อ เวลาที่เรากำหนดพองหนอ หรือยุบหนอ จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เป็นพองหรือยุบ เพียงหนึ่งส่วน อีกสามส่วนเป็นหนอครับ คำตอบของบาทหลวงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า สภาวะธรรมของเขาสูงขึ้นถึงขั้นที่สามารถบรรลุญาณสิบหกได้แล้ว วิปัสสนาจารย์แห่งวัดป่ามะม่วงจึงสอบอารมณ์เขาโดยใช้ญาณสิบหก หรือโสฬสญาณที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน และพระอรรถกถาจารย์ ท่านทรงจำสืบทอดกันมานาน มาเป็นเกณฑ์วัดธรรมจักษุของบาทหลวง ผู้ซึ่งไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนามาก่อน หากก็สามารถเข้าถึงความเป็นผู้ถึงกระแส เพราะละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และศีลพัตตปรามาส จึงสามารถตัดอบายภูมิอย่างเด็ดขาด เขาจะไม่ไปเกิดในนรก เปรตอสุรกาย และเดรัจฉานอีก แต่จะท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะเข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นการตัดขาดจากวัฏสงสาร หรือวัฏจักรชีวิตโดยสิ้นเชิง นับเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตามคำสอนในพระพุทธศาสนา เมื่อตรวจสอบด้วยหลักการของพระพุทธศาสนาแล้ว สมภารวัยห้าสิบเศษ จึงตรวจสอบด้วยปริศนาธรรม ที่ท่านเคยถูกหลวงพ่อในป่าตรวจสอบมาแล้ว ท่านจึงตรวจสอบด้วยปริศนาธรรม ท่านพูดกับเขาว่า อาตมาขอถามปัญหาบาทหลวง ขอให้ตอบตามประสบการณ์ที่ท่านได้ ปัญหามีว่าอย่างไรครับหลวงพ่อ บาทหลวงศักดิ์ชัยถาม ปัญหาที่อาตมาจะถาม เป็นปริศนาธรรมที่หลวงพ่อในป่าเคยถามอาตมา เมื่อสามสิบปีมาแล้ว ตอนนั้นอาตมายังตอบไม่ได้ ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ถึงสิบปี สิบปีเต็มๆจึงตอบได้ ปัญหามีว่าอย่างไรครับ เขาถามอีก ท่านพระครูจึงบอกปริศนาธรรม อยากเรียนรู้ตามหญิงคันหูก อยากทำถูกตามเด็กเลี้ยงควาย คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว เดินทางเดียวอย่าเหยียบรอยกัน ณอยู่หัวสามตัวอย่าละ ณอยู่ไหนไปตามเอามาให้ได้ บาทหลวงศักดิ์ชัยหลับตากำหนด คิดหนอ คิดหนอ อยู่ประมาณห้านาที จึงตอบ คำตอบของเขาเป็นที่พอใจของท่านพระครู เป็นอันว่า เขาผ่านการสอบอารมณ์ทุกขั้นตอน กล่าวคือ นอกจากจะผ่านญาณสิบหกแล้ว ยังสามารถตอบปริศนาธรรมของหลวงพ่อในป่าได้ด้วย อาตมาขออนุโมทนาที่บาทหลวงเป็นผู้เข้าถึงกระแส ขอบพระคุณครับ เป็นเพราะความเมตตาของหลวงพ่อที่ทำให้ผมได้มาพบของดีในพระพุทธศาสนา ทั้งที่ผมนับถือคริสต์ เขาก้มลงกราบท่านสามครั้ง ด้วยสำนึกในบุญคุณ จะนับถือคริสต์หรือว่านับถืออิสลามก็สามารถพบของดีได้เช่นกัน พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามหรือกีดกันศาสนิกอื่น เพราะธรรมะคือความจริงของธรรมชาติ ไม่ใช่ความจริงที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้น แต่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบ และก็นำมาสั่งสอนชาวโลก ใครปฏิบัติตาม ก็สามารถเข้าถึงความจริงได้ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยเชื้อชาติหรือศาสนา อาตมามีลูกศิษย์เป็นชาวนอร์เวย์ ชื่อวิโก้ บรูน ทำงานเป็นอาจารย์สอนภาษาไทย อยู่ที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก เขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนา ยังมาได้ของดีกลับไป อาตมารู้สึกเสียดายแทนคนไทยอีกหลายล้าน ที่ไม่รู้จักของดี เหมือนที่วิโก้กับบาทหลวงรู้จัก อาตมาจึงขออนุโมทนาด้วยอย่างยิ่ง หลวงพ่อครับ ผมมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ เป็นความสุขที่ผมไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน รู้สึกเบากายเบาจิต และก็คิดที่จะสร้างความดีหนีความชั่ว ผมมั่นใจว่า จะไม่ทำความชั่วอีกตลอดชีวิต คนที่เข้าถึงกระแสเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าครับ เขาถาม เป็นอย่างนี้ทุกคน หากเขาเหล่านั้นเข้าถึงสัจธรรม แต่อย่าลืมว่ามีของจริงก็ต้องมีของปลอม เหมือนมีหลวงพ่อทวดก็ต้องมีหลวงพ่อเทียบหลวงพ่อเทียม ท่านพระครูยังพูดไม่ทันจบ บาทหลวงก็เรียนถามขึ้นว่า หมายความว่าอย่างไรครับ ผมไม่เข้าใจ ขอประทานโทษที่ผมขัดจังหวะขึ้นมา เพราะผมต้องการทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ทุกขั้นตอน หลวงพ่อคงไม่ว่านะครับ อาตมาไม่ว่า บาทหลวงทำถูกแล้ว ไม่เข้าใจอะไรก็ต้องถาม อย่าให้ผ่านไปก่อนแล้วค้างคาใจที่หลัง อาตมาพูดว่ามีของจริงก็ต้องมีของปลอมนั้น หมายความว่า คนที่เขาปฏิบัติจริง เข้าถึงกระแสจริง แปลว่าเข้าถึงสัจธรรมจริง แต่คนที่ไม่ได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติครึ่งครึ่งกลางกลาง ยังเข้าไม่ถึงกระแส แต่ไปคุยโวโอ้อวดว่าตัวสำเร็จเป็นโสดาบัน เป็นอรหันต์ ในอนาคตคนประเภทนี้จะมีมากมายหลายหลาก จะเป็นพระก็ตามหรือว่าคฤหัสถ์ก็ตาม เขาจะทำเช่นนั้นเพื่ออะไรครับหลวงพ่อ ผมมองไม่เห็นประโยชน์ของการทำเช่นนั้นเลย เพราะเป็นการหลอกลวงตนเองและผู้อื่น ผู้เข้าถึงกระแส แสนจะสงสัย เพื่อลาภสักการะนาซีอาตมาเรียกคนพวกนี้ว่า พวกลวงโลกหวังเอาลาภ บาปที่สุด ไม่น่าเลยนะครับผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจะต้องทำแบบนั้น มันไม่คุ้มกันเลยกับการที่จะต้องไปเกิดในอบายภูมิ ถึงผมจะไม่นับถือพุทธมาก่อน แต่เมื่อผมมาปฏิบัติที่นี่ แม้จะเป็นครั้งแรก ผมก็รู้สึกว่าผมได้อะไรจากศาสนาพุทธมากมาย และผมก็สอนตัวเองว่า ผมจะไม่ทำชั่วอีกเลยในชีวิต ผมจะเพียรพยายามละชั่วทำดี และทำจิตให้ผ่องใส จนกว่าชีวิตจะหาไม่ หลวงพ่อครับ หลวงพ่ออย่าว่าผมนะครับ หากผมจะกราบเรียนหลวงพ่อว่า ผมจะต้องกลับไปสอนศาสนาคริสต์ เพราะผมเกิดและเติบโตมาในวัฒนธรรมคริสต์ ที่เขาส่งผมมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ก็เพื่อจะนำไปสอนชาวคริสต์ แต่บังเอิญผมโชคดี ที่มาได้ของดีจากศาสนาพุทธ ทำให้ผมรู้ว่าภพชาติของผมสั้นลง ผมมั่นใจว่าผมจะเกิดอีกเพียงเจ็ดชาติ แล้วก็จะเข้าถึงความหลุดพ้นจากทุกข์ ถ้าผมไม่ได้มาเป็นศิษย์หลวงพ่อ ก็คงจะเวียนว่าย วกวนอยู่ในสังสารวัฏอีกแสนจะยาวนาน เป็นบุญของผมที่ได้มาพบพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเช่นหลวงพ่อ คำบอกเล่าของบาทหลวงศักดิ์ชัย ทำให้ท่านพระครูรู้ว่า เขาเข้าถึงความเป็นโสดาบันประเภทสัตตขัตตุปรมะ จึงได้อธิบายให้เขาฟังว่า ผู้ที่เข้าถึงกระแสเรียกว่า พระโสดาบัน ซึ่งหมายถึงพระอริยบุคคล ผู้ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด พระโสดาบันแบ่งออกเป็นสามประเภท คือสัตตคตุปรมะ พระโสดาบันประเภทนี้จะเกิดในสุคติภพ เจ็ดชาติ ก็จะเข้าถึงพระนิพพานได้ ประเภทที่สองคือ โกลังโกละ ก็จะเกิดอีกสองหรือสามชาติ ก็จะเข้าถึงนิพพานได้ ประเภทสุดท้ายคือ เอกพีซี พระโสดาบันประเภทนี้ จะเกิดในโลกมนุษย์อีกชาติเดียวเท่านั้น แล้วเขาจะเข้าถึงนิพพานได้ ผู้ที่เข้าถึงนิพพานเรียกว่าพระอรหันต์ใช่ไหมครับ ถูกแล้ว พระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคล ผู้ละสังโยชน์เบื้องต่ำและเบื้องสูงได้ทั้งหมด นับเป็นพระอริยบุคคลระดับสูงสุด พระอริยบุคคลมีสี่ระดับ ก็ได้แก่พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ เงียบกันไปครู่หนึ่ง บาทหลวงศักดิ์ชัยจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ผมรู้ว่า กลับไปราชบุรีคราวนี้ ผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้เกินเจ็ดเดือนก็ต้องตาย แต่ก็แปลกที่ผมไม่กลัวตาย เมื่อก่อนผมกลัวมาก มาบัดนี้ผมกลัวการเกิด ไม่ปรารถนาจะเกิดอีก แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ที่เป็นเช่นนี้ เพราะภพชาติของผมสั้นลงนะครับหลวงพ่อ เขาตอบได้ฉับพลัน สมกับเป็นผู้เห็นสัจจะอย่างแท้จริง ถูกแล้ว พระอริยบุคคลจะคิดไม่เหมือนกับปุถุชน ผู้ที่ยังเป็นปุถุชนย่อมปรารถนาการเกิด ยินดีกับการเกิด แต่พระอริยบุคคลท่านเบื่อหน่ายการเกิด เพราะวัฏจักรชีวิตของท่านกำลังจะสิ้นสุดลง คนที่เขาต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏอีกนาน จะมองไม่เห็นอริยสัจ แล้วเขาก็จะหลงระเริงอยู่ในความสุขทางกาย อันจะนำไปสู่การเวียนว่ายวกวน อยู่ในสงสารสาคร อยู่อย่างไม่รู้จักจบสิ้น อาตมาจึงขอชื่นชม ที่บาทหลวงสามารถเดินทางข้ามห้วงแห่ง สังสารวัฏได้ แม้จะต้องใช้เวลาอีกเจ็ดชาติก็ตาม หลวงพ่อครับ จะเป็นการละลาบละล้วงหรือเปล่าครับ หากผมจะเรียนถามหลวงพ่อว่า นอกจากนายวิโก้บลุนกับผมแล้ว เคยมีชาวคริสต์คนอื่นๆอีกหรือไม่ ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม ที่มาปฏิบัติกับอาตมามีเพียงสองคน แต่ในอนาคต พระพุทธศาสนาก็จะไปเจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศตะวันตก อย่างที่หลวงพ่อพุทธท่านพยากรณ์ไว้ว่า พระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก ถึงเวลานั้นชาวคริสต์คงจะได้ดวงตาเห็นธรรมกันมากขึ้น แล้วก็จะมากกว่าชาวพุทธในประเทศตะวันออกเมื่อเทียบจำนวนกัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เพราะชาวตะวันตกเขาพากันเบื่อความสุขทางวัตถุ จึงแสวงหาความสุขทางใจ ส่วนคนตะวันออกกลับมาหลงไหลใจชรในความสุขทางวัตถุ เพราะฉะนั้น แทนที่พวกเขาจะแสวงหาความสงบ กลับพากันแสวงหาวัตถุแทน แล้วก็พากันยึดติด ในวัตถุจนมองไม่เห็นคุณค่าของความสงบทางใจ นอกจากคนดีมีปัญญาเท่านั้น จึงจะมองเห็นความไร้แก่นสารของความสุขทางวัตถุ แล้วก็มุ่งหาความสงบทางใจ อันเป็นความสุขที่แท้จริง ที่พระพุทธองค์ตรัสรับรองว่า นัตถิสันติปรมังสุขขัง สุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี บาทหลวงศักดิ์ชัยรีบสนับสนุนว่า จริงครับหลวงพ่อ ข้อนี้ผมเป็นประจักษ์พยานได้ เงียบกันไปสักครู่ เขาก็ถามขึ้นอีกว่า หลวงพ่อครับ ชาวพุทธที่มาปฏิบัติกับหลวงพ่อ มีที่ได้ดวงตาเห็นธรรมบ้างไหมครับ มี มีหลายรายเชียวละ เป็นพระหรือคฤหัสถ์ครับ ก็มีทั้งพระและคฤหัสถ์ พระมีรายเดียวชื่อพระบัวเหียว ส่วนคฤหัสถ์ก็มีหลายราย รายสุดท้ายเพิ่งตายไป เมื่อสิบปีที่ผ่านมา คือโยมออง อาตมาเรียกแกว่ายายอองตาทิพย์ จากนั้นท่านก็เล่าเรื่องของยายอองให้เขาฟัง แล้วพระบัวเหียวยังอยู่วัดนี้หรือเปล่าครับ ผมอยากไปกราบท่าน ไม่อยู่แล้ว พระบัวเหียวท่านไปอยู่กับหลวงพ่อในป่า ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมา บัดนี้ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว หลวงพ่อในป่าท่านเคยบอกอาตมาว่า บุคคลที่ท่านให้กรรมฐานมีเพียงสาม คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อาตมา แล้วก็ศิษย์ของอาตมา ซึ่งตอนนั้นอาตมาก็ไม่รู้จักพระบัวเหียว จึงยังไม่ทราบว่าศิษย์ผู้นั้นเป็นใคร ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จึงได้รู้จัก เพราะพระบัวเหียวมาขอบวชแก้กรรมที่วัดนี้ แก้กรรมเสร็จท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน หลังจากนั้นไม่นาน ท่านก็ขอกลับไปกาฬสินธุ์เพื่อไปสร้างวัด อาตมาก็ไม่ได้พบท่านอีกเลย กระทั่งคืนวันหนึ่ง ท่านมาหาในนิมิต บอกว่าบัดนี้ได้ไปอยู่กับหลวงพ่อในป่า และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว แสดงว่าภพชาติของท่านจบสิ้นแล้ว ท่านไม่ต้องเกิดอีก ส่วนผมยังต้องเกิดอีกตั้งเจ็ดชาติ แค่เจ็ดชาติเท่านั้น ไม่ใช่ตั้งเจ็ดชาติ ท่านพระครูแย้ง ครับ แค่เจ็ดชาติ แต่ก็ยังดีกว่าคนอีกหลายร้อยหลายพันล้าน ที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิต หลวงพ่อครับ ผมอยากทราบเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผมเคารพพระองค์ท่านมาก อยากทราบพระประวัติที่แท้จริงของท่าน ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ตรงกับที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ หลวงพ่อกรุณาเล่าให้ผมฟังจะได้หรือไม่ครับ ผมอยากได้ความรู้ติดตัวไปยังปรโลกด้วย เพราะอีกเจ็ดเดือนผมก็จะต้องตายด้วยเหตุผลที่ว่าภพชาติของผมสั้นลง ท่านพระครูตรองดูแล้วว่าควรเล่า จึงได้เล่าให้เขาฟังอย่างคร่าวๆ ตามที่ได้ฟังมาจากหลวงพ่อในป่า อาจารย์ของท่านบอกว่า วันหนึ่งท่านจะได้พบกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านจะรอคอยในวันนั้นมาถึง ท่านมั่นใจว่าจะต้องได้พบพระองค์ท่าน เพราะหลวงพ่อดำจะไม่พูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การได้พบกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีในคราวไปศรีลังกาเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้พบ ก็ยังได้พบ ท่านจึงมั่นใจว่าจะต้องได้พบกับสมเด็จพระเจ้าตากสินแน่ เพียงแต่ยังไม่ทราบชัดว่าเมื่อไหร่ บาทหลวงศักดิ์ชัยสนทนาอยู่กับท่านพระครูจนสองยาม จึงกราบลาท่านกลับไปยังที่พัก เวลาเก้านาฬิกา ขณะที่ท่านพระครูกำลังรับแขกอยู่ที่กุฏิชั้นล่าง สตรีวัยห้าสิบเศษก็คลานเข้ามาหา กราบปลกปลกสามครั้ง แล้วถามขึ้นว่า หลวงพี่จำฉันได้ไหมคะ ทุกคนที่นั่งณที่นั้นพากันมองหล่อนด้วยความไม่พอใจ โดยเฉพาะที่ถูกหล่อนแซงคิว เอ็งเป็นใครมาจากไหนล่ะ ท่านพระครูแซงถาม ทำไมท่านจำอีเขียวไม่ได้ หล่อน เป็นลูกไก่ของท่านสมัยยังเยาว์วัย อีฉันเขียวไงมาจากกรุงเทพ ท่านนึกออกหรือยัง ไม่อยากนึก ข้าไม่ชอบนึกถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ท่านหาทางเลี่ยงออกวันๆเกรงใจว่า นางเขียวจะต้องมาเปิดโปงวีรกรรมอันงดงามของท่าน งั้นฉันช่วยนึกให้ก็ได้ ว่าแล้วก็หันหน้าไปทางญาติโยมประกาศว่า พ่อแม่พี่น้องฟังฉันนะ ฉันชื่อนางเขียว นามสกุลขาวบริสุทธิ์เป็นเพื่อนบ้านกับหลวงพี่องค์นี้ ฉันอายุอ่อนกว่าท่านสองปีแล้วก็เป็นผู้หญิงแต่ท่านแกล้งฉันทุกครั้งที่เจอหน้ากัน ยังไม่ทันได้พูดต่อก็ถูกขัดขึ้น ข้าไปแกล้งอะไรเอง หลวงพี่จำไม่ได้แล้วหรือว่าตอนเด็กๆน่ะหลวงพี่เกเรที่สุดในตำบลบางม่วงหมู่ ใครล่ะที่เอาหางเปียฉันไปมัดไว้กับกิ่งมะขามเทศ ให้ฉันยืนอดข้าวอดน้ำอยู่ตั้งสองสามชั่วโมง ใครล่ะที่พอถูกยายตีก็ต้องวิ่งมาเขกหัวฉันทุกที ก็เอ็งอยากช่างฟ้องทำให้ข้าต้องถูกยายตี อ้าวนึกออกแล้วหรือฉันนึกว่าจะแกล้งทำเป็นจำไม่ได้ เพราะอับอายญาติโยม นางเขียวได้ทีขี่แพะไล่ เอาละเอาละที่เอ็งมาเนี่ยตั้งใจจะมาประจานข้าหรือยังไง อะไรที่มันแล้วก็แล้วกันไป ก็ขอให้แล้วไปนะ แล้วมาตั้งต้นกันใหม่ดีกว่า เอาเป็นว่าข้าขอโทษก็แล้วกัน เดี๋ยวเอ็งไปกินข้าวที่โรงครัวให้อิ่มน้ำสำราญเสียก่อน จะได้อารมณ์ดีขึ้น กินมากๆนะ ไม่ต้องเกรงใจข้าให้กินฟรี ไม่เอาเงินเองสักสลึงเดียว นึกว่าชดใช้กรรมที่ข้าทำกับเอง ท่านพระครูหาทางออก ให้กินข้าวมื้อเดียวเพื่อชดใช้กรรมที่แกล้งฉันเป็นร้อยๆครั้งเนี่ยนะ เองจะอยู่ที่วัดเลยก็ได้ จะได้กินเป็นร้อยๆมื้อไงล่ะ เองไม่รู้อะไร ข้าววัดข้าเนี่ยกินแล้วรวยนะ ญาติโยมมากินข้าววัดนี้แล้วกลับไปรวยตามๆกัน คำพูดของท่านทำให้ทุกคนที่นั่งณที่นั้นคิดตรงกันว่า เดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวที่โรงครัว กลับไปจะได้ร่ำรวย ถ้างั้นฉันขออนุญาตไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะมาคิดบัญชีกับหลวงพี่ใหม่ ว่าแล้วก็กราบปลกปลกสามครั้ง แล้วลุกออกไป นางเขียวไปแล้วท่านพระครูจึงเล่าเรื่องที่ท่านแกล้งหล่อนไว้ เมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อท่านเล่าจบ คนที่คิดไม่ชอบหล่อนก็ใจอ่อนพากันสงสารหล่อนไปตามๆกัน อาตมาโดนยายเคี่ยนทีไรก็นึกในใจว่า สงสัยอีเขียวมาฟ้อง ต้องไปคิดบัญชีกับมัน พอเจอหน้าก็เขกหัวบ้าง เอาหางเปียมัดไว้กับกิ่งมะขามเทศบ้าง โยมเขียวก็ยืนร้องไห้อยู่เป็นชั่วโมง หายโกรธแล้วอาตมาก็ไปแก้ออกให้ อาตมาเกเรจริงๆ อย่างที่แกว่านั่นแหละ ฉะนั้นญาติโยมอย่าไปนึกตำหนิแก ประเดี๋ยวจะเป็นบาปไปเปล่าๆ ท่านพูดแก้ต่างให้ ลูกไล่ในอดีตเสร็จสรรพ รับประทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้ว นางเขียวอารมณ์ดีขึ้น จึงเดินเข้าไปกราบงามๆสามครั้ง พูดว่า ขอบใจหลวงพี่มากนะจ๊ะ ฉันอโหสิกรรมให้หลวงพี่ แล้วขอให้อยู่กับผ้าเหลืองไปนานๆ อย่าสึกออกมาเขกหัวใครอีก นี่ขนาดอโหสิกรรมก็ยังถากถางด้วยคำพูด ไม่เบาเหมือนกันนะเองน่ะ จะเบาได้ยังไง ฉันหนักตั้งหกสิบแปดกิโล คราวนี้นางเขียวสวมบทบาทคนยวน ท่านพระครูมองหน้าหล่อนก็รู้ว่ามะรืนนี้ หล่อนจะต้องตายด้วยอุบัติเหตุ จึงบอกหล่อนว่า เอ็งมาเข้ากรรมฐานเจ็ดวันนะ ข้าดูหน้าแล้วเอ็งกำลังมีเคราะห์ มาเข้ากรรมฐานสะเดาะเคราะห์เสีย เชื่อข้าเถอะ เข้าได้ยังไงล่ะหลวงพี่มะรืนวันเกิดฉัน ลูกเขาจะพาไปเที่ยว เออข้ารู้แล้ว ลูกเองเขาจะพาเองไปเที่ยวพัทยา แต่เองไปไม่ถึงพัทยาหรอก ต้องตายเสียกลางทาง ลูกสาวเองก็ตายด้วย ส่วนลูกชายเองเป็นคนขับ ก็จะบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นคนพิการ ถ้าเองไปรับรองตายแน่ คนที่ข้าทักแล้วไม่เชื่อตายทุกราย ถ้าเองไม่เชื่อก็เชิญไปเลย ผัวเองก็เพิ่งตายด้วยอุบัติเหตุเมื่อปีกลายไม่ใช่หรือ ถ้าเองคิดว่าจะตามไปอยู่กับเขา ข้าก็ขอบอกว่าไม่เจอกันแน่ เพราะคนเราต่างคนต่างมา ต่างคนต่างไป ไม่เชื่อข้าก็ไม่เป็นไร แล้วอย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกัน ไม่เชื่อหลวงพี่แล้วจะเชื่อใครล่ะ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่า เด็กเกเรอย่างหลวงพี่จะรู้อะไรอะไร เกี่ยวกับครอบครัวฉันทั้งที่ไม่เจอกันมาตั้งหลายสิบปี เอาเถอะฉันจะอยู่กรรมฐานเจ็ดวัน เพื่อให้หลวงพี่ชดใช้กรรมที่ทำกับฉัน เรื่องพัทยาค่อยไปปีหน้าก็ได้